นายพนัสเทียนสิริหรือเม่นมหาชัยนำว่าวสายที่ทำขึ้นมาใหม่นะคะว่าวสายนี้มีความยาว หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ เมตรนะคะประกอบไปด้วยว่าวรูปปลากระเบนยาวตัวละ สี่ เมตร สองร้อยยี่สิบสองตัว
อื้อฮือ
แสดงความจงรักภักดีและน้อมรำลึกในหลวงรัชกาลที่ เก้า นะคะ สำหรับว่าวสายทั้งหมดนี้นายพนัสบอกว่าเป็นว่าวสายที่ยาวที่สุดเท่าที่เคยทำมาใช้เวลาในการทำทั้งหมด
ครับ
เจ็ด เดือนค่ะ
โอ้
ซึ่งสีสันนั้นก็เป็นสีของธงชาติ แล้วก็มีคำว่าทรงพระเจริญอยู่ด้านล่างสุดด้วย
ครับ
เขาเปิดใจถึง
อืม
ความยิ่งใหญ่ของว่าวสายที่เขาทำด้วย
คือเขาตั้งใจทำว่าวชุดนี้มากนะครับ อยากให้ทุกคนเนี่ยได้เห็นภาพนี้ปรากฏบนท้องฟ้า ใจกลางเมืองมหาชัย เพื่อเป็นสัญลักษณ์แทนใจคนสมุทรสาครทุกคนว่า ทุกคนจงรักภักดีต่อในหลวงรัชกาลที่เก้าและความภักดีต่อสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นะฮะ